สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL แล้วนะคะ
สบายดี มื้อนี้เรามีเมนูเด็ดอีกแล้วพี่น้อง
แม
มื้อนี้เราสิเฮ็ดห่ยัง
ที่เขาเปียกเค็ดฝือ
มื้อนี้คือสวยแท้ สาวสวยแห่งโคกหนองนา
สวยจะ จะไปบิ๊กซี่
เอาสิไปหยังบิ๊กซีไผว่ามีไผไปเด้
<laughs>
มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูพี่น้อง
นี
มื้อนี้ได้เมนูเด็ดอีกแล้วไอ้เส้นข้าวเปียกของแม่ฝากมาให้น้องปิ่นก็เลย
่ แม่ นะ
สิมาต้มข้าวเปียกปั่นน้องTLกิน
แม่
สิต้มใส่ไอ้ซี่โครงหมูแล้วก็เนื้อหมู
หมู หมูแล้วก็ตับ
หมู หมูยอ
ตับ
บ่แม่นตับ ไอ้เลือด <laughs> เลือดเป็นก้อนเนาะ
แล้วก็ผัก ผักหอม
แล้วก็มีผักหอม
แล้วก็มีมะเขือเทศ
บ่แม่น กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมแล้วก็หอมแดงเราสิเอาไว้เจียวใส่เนาะ
อย่าง แมน
ป่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนนี้ต้มน้ำไว้แล้ว หม้อฟดบวกๆๆแล้ว
แม่
ป่ะเดี๋ยวเรามาต้มข้าวเปียกนำกันมื้อนี้
แม่
ตอนนี้หม้อเราก็ฟดแล้ว ก็สิใส่เกลือ รสดี แล้วก็แป้งนัว แป้งนัวเติบหนึ่ง บ่แม่นเกลือ <laughs> มีเกลือนำแล้วก็แป้งนัวนำ รสดี เพื่อให้น้ำซุปมันนัวเนาะ ก็สิใส่หมูลงไป แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ ให้มันเปื่อยเปื่อยแล้วจั่งเอาเส้นลงทีหลัง ว่ามันสิบ่แดดมื้อนี้แดดเฉย เลือดเราก็ต้มพร้อมกันเลย ต้มหมูไว้ก่อน หลังจากที่เราใส่หมูแล้วก็สิใส่ไอ้รากผักหอมป้อม หรือว่าต้นมันเนาะ บ่มีรากก็เลยเอาต้นมันใส่ เพื่อความหอม แล้วก็สิตุ๋นทิ้งไว้ถ้าหมูมันเปื่อยจักหน่อย หลังจากที่เราต้มซี่โครงหมูไว้ก็สิมาเจียวกระเทียมท่า ถ้ากระดูกหมูเปื่อยแล้วเราก็สิเอาเส้นลงไปบัดนี้ ต้มข้าวเปียก เจียวกระเทียมใหม่ๆหอมๆเหลืองๆใส่กับข้าวเปียก หลังจากที่เราเจียวกระเทียมแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็สิเอาเส้นลงบัดนี้นี่เนาะ เส้นตัวนี้นะต้มแซ่บ เส้นใหญ่จักหน่อย ต้มพอดีแซ่บเส้นแบบนี้ เส้นเหนียวนุ่มดีพี่น้อง พอมันถึกน้ำร้อนแล้ว ตอนเราเบิ่ง ตอนล้างเอาไว้นะเป็นแข็งๆ แต่ว่าถึกน้ำร้อนแล้วมันก็สิอั่นอ่อนเหนียวนุ่มบัดนี้ ถ้าหม้อข้าวเปียกเราสุก ตัวนี้สิเป็นเส้นที่น้องปิ้นต้ม ยังได้อยู่ต้มหนึ่งพี่น้องจงไว้ <laughs> ยอมไว้ นี่เหนียวนุ่มพี่น้อง สำหรับไอ้ต้มข้าวเปียกแซ่บเส้นแบบนี้นะ แต่ว่าเส้นตัวนี้นะน้อย เส้นตัวนี้น้อยสำหรับสำหรับตำตัวนี้นะ สำหรับน้องปิ้นเด้ บางคนเขาก็มักบ่คือกันนะ บางคนเขาก็มักเส้นใหญ่เส้นน้อย อันนี้น้องปิ้นเหมาะสำหรับตำเส้นน้อยแบบนี้ ยังได้อยู่ตำหนึ่งกับต้มหนึ่งพี่น้อง จงไว้ยอมไว้ มันหากินยาก มันบ่คือ มันบ่คือไอ้อยู่ทางบ้านเราเส้นอยู่พี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง ตอนนี้น้องปิ้นต้มอ่อนแล้ว นี่ เส้นใกล้จะสุกแล้ว ถ้ามันฟดอีกจักหน่อย นี่ ตอนนี้เส้นเราสุกแล้ว นี่ เส้นสุกแล้ว ก็สิใส่หอมกระเทียมเจียวไว้ ใส่ผักหอม อืม หน้าตาพี่น้อง ปะ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องวันนี้ นี่ต้มข้าวเปียกเรา หน้าตาสิประมาณนี้ เบิ่งเส้นโลดพี่น้อง เหนียวนุ่มแซ่บ เที่ยว มาเร็วๆ เสร็จแล้ว
มาหิว
เอา มาเร็วๆ แซ่บ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องมามาเบิ่งแต่ผักหอมลาบรสผักหอมลาบ มะนาว แล้วก็มะถั่วมะเผ็ดผักกับเฮาอันนี้จะเป็นมะเผ็ดเกียวนี่มะเผ็ดเกียวกะปิ
กะปิ
ปันกินอยู่ประเทศลาว ปันกินอยู่บ้านเฮาเลยพี่น้อง เบิ่งแต่เส้น เส้นนั้นมาจากลาว น้องปิ่นก็ต้มเอาแซ่บของน้องที่แอว
ใส่อันนี้
แซ่บปะ
แซ่บ
จะซิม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 
ยังว่าได้ชิมเลยแต่แซ่บ
พ่อเอาซิมก่อน
ครับ
สดน้ำให้ปลากระลุงมึงดู
ขอคนก่อนเราใส่อัน
โอ้ยรับปรุง
อันนี้ยังไม่ได้คน
จ้ะ
เดี๋ยวสด
ซิมมึงดูซิมมึงดูซิมให้ปลากระลุงมึงดู
ขอชิมนิดนึงนะประมาณหอน
จ้ะหันหน้ามาเบิ่งกล้อง
จืดๆอร่อยอร่อย
อ้าวอหย่างจืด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 อร่อยอร่อยมาพี่น้องกินข้าวเปียกน้ำกันมื้อนี้
อืมแซ่บมันฝือเลยแม่
บ่เฟอก็แซ่บเฟออยู่ประเทศลาว
อืม แม่นะปะไปเอาเก้าอี้มานั่งคนเดินนั่งมาหอด
จ้า ของน้องปิ้นสิปรุง มักปรุง <laughs> ตาล
เกลือ
ใส่หน่อยนึง
โอ้โหใส่พริกไทยประมาณมาหน่อยเด้
เป็นหยัง
ลายจะตาย แม่ระวังนัวเด้อถ้าใส่เข้มเกินไปคงละแค่สองช้อนเองนะน้ำตาลนะ
ใส่ไปแล้วเด้มะนาวใส่ยัง
ยังเอามานั่งคนเอาจักสองตอนสองลูกแค่ว่าแล้วเขาสองลูกอืมเป็นตะกินแล้วว่า
มาพี่น้อง
แม่นตอนนี้จะแซ่บแล้ว
กินข้าวเปียกน้ำกันแซ่บ
นี่คือแก้วน้ำเปล่า
อืม
ครับปะ
ผักหอมลาบ
แม่กะปิเป็นยังไงอยากชิม
ชิมกะปิหืม
มัน
ชิมหน่อย
มันเหมือน โยกา โยกา อืม
โดนเส้น
อร่อย อร่อยไหม
กิน
มันหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยอร่อย มันประเดก อืมแม่ แม่เอาพริกใส่
เจ้ากินแล้วอืม
ใส่อันนี้ได้จังไงอะ ขอลอง
อืม เผ็ด
บ่ได้กัด ละกัดแค่ตรงปลายมัน
แซ่บบ่
<coughs> แซ่บ
ของฝากจากแม่
แม่เฒ่าฝากมาให้ เฟอประเทศลาว
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกประเทศลาว
อืม เป็นอาหารบ้านๆ ข้าวเปียกผักหอมลาบนอสาน มะกะดอม
แม่ อืม
ปันกินอยู่ประเทศลาว
แม่น ปานเฮานั่งกินอยู่ร้านเหมือนประเทศลาวเนาะแม่ กรอบๆอร่อย อืมแล้วจิ้มกับน้ำมาใส่นี่ได้
กินซิแม่ป้ากับลุงเนาะ
นี่มากับลุงยั่วๆเลย กินเหมือนปลาแห้งนะใช่ที่ไหน อืมอร่อยอยู่ได้ปลากระลุง <coughs>
แซ่บบ่
แซ่บ
ผู้ใดเฮ็ด คือแซ่บแท้
แม่คนสวย
บ่
แม่
สวยอยู่บ่
สวย แต่อีพอรอ นะ อืม
ลูกสาวเลยค่ะ
สวย
ขี้ไล่ ลูกสาวขี้ไล่
สวย นี่ปลากับลุงแหละจิ้มอันนี้ค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
ยังติดปาก
พริก
แซ่บข้าวเปียกบ่
แซ่บเบิ่งดิหลายยังบ่เกลี้ยงเลยเหลือจิดหนึ่งแล้วก็จะอิ่ม
อ๋อ
นี่แหละใส่พริกนิดหนึ่ง
อะก้อนศิลาป้ากับลุง
ต้องไพ่ทิพย์แน่กินไพ่ทิพย์
อาฝากป้ากับลุง ตอนนี้เขาก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะ กับฝากพี่น้อง
ไพ่ ทิพย์
ไปที่
นะ
บอกว่าสิเป็นเจ็บขา เจ็บหลัง เจ็บแอว
เจ็บแขน
กรดไหลย้อนโรคเกาต์เบาหวานเนาะกินได้พี่น้อง
และก็เจ็บท้องเจ็บเอว
เจ็บขา
ถ่ายบดีเจ็บขา
ขับถ่ายยาก
นี่คือสมุนไพรไผ่ทิพย์
จ้า อันนี้คือ ผลิตภัณฑ์ของเฮาใหม่ก็ฝากพี่น้องแน่เด้อ
แมน
เดี๋ยวสั่งซื้อได้หม้องใดเดี๋ยวน้องปิ่นสิลงเบอร์โทรให้อีกเนาะ
ศูนย์สี่สองสองสอง
เอา <laughs> บ่แม่นอย่าเผาหลาย เดี๋ยวน้องปิ่นสิ ปักหมุดไว้ให้เนาะว่าสิลงเบอร์โทรใดพี่น้องจั่งโทรมาเนาะ
มากับลุงตัวนี้เลยใช่ดี
บ่
แมน
สมุนไพรหยัง
สมุนไพรไผ่ทิพย์
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
แมน
เอาฝากป้ากับลุงก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้อง TL ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ช่องบันนิพนธ์คำตะก้า
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
เลือกไหนและเป็นกำลังใจให้พวกเราน้อง TL เด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปิ่นน้องทีเอลเนี่ยเด้อ สบายด
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ี
บาย